ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันในช่อง Cherchillin นะคะ และในวันนี้เชอรี่จะมาพูดถึงสกินแคร์ที่จะช่วยล็อกผิวหน้าของเราให้ดูอ่อนเยาว์ดูเด้ง ดูเด็ก สุขภาพดีตลอดเวลานะคะ เนื่องจากตอนนี้อายุของเราก็เหยียบเลข 2เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ดังนั้นการดูแลผิวหน้าในเรื่องของริ้วรอยเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปค่ะ เพราะทุกคนเนี่ยต้องมี bad habit ไม่ว่าจะแบบดื่มน้ำไม่เพียงพอพักผ่อนน้อยติดซีรีส์นอนดึก ไหนผิวจะต้องเจอกับฝุ่นควันมลภาวะในแต่ละวันอีก เพราะฉะนั้นการดูแลไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยป้องกันให้ผิวเราไม่แก่ก่อนวัยนะคะ ฉะนั้นตามมาดูกันเลยค่ะ เฮนและน้องคนนี้นะคะ นี่เลยนางเอกของเรา ตัวนี้นะคะเป็นครีม PROMYS ซึ่งเขาเนี่ยมีส่วนผสมหลักมาจากดอกฮิบิคัสประเทศอียิปต์นะคะ ได้รับการขนานนามว่าเป็น God of Beauty เลยค่ะทุกคน แล้วก็ยังมีส่วนผสมหลักจากทองคำนะคะ โดยตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยเรื่องริ้วรอยนะคะ ให้ผิวของเราดูอ่อนเยาว์ดูเด้ง ดูเด็ก แล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้ผิว ช่วยให้ผิวของเราเรียบเนียนกระจ่างใสจ้า
ตอน unbox นะคะ น้องเขาก็จะมาในแพ็กเกจกล่องสีน้ำตาลทองแบบนี้เลย นี่แกะออกมาก็คือห่อดีมากหรูหรา ทริง นี่เลยค่ะ หน้าตาน้อง PROMYS ของเรา
ในส่วนของดีไซน์ packaging นะคะ จะบอกว่าเขาทำออกมาได้หรูหราดูดีดูแพงมากทุกคน ด้วยความที่เขาเลือกใช้สีโทนน้ำตาลทองนะคะ ดีไซน์คือแบบเรียบหรูมากเทียบเท่าพวก counter brand เลยนะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นลายดอกไม้เนาะ แล้วก็ข้างๆจะเป็นฉลุสีทองค่ะ เลิศมาก
ตัวนี้นะคะหวานเจี๊ยบผู้จัดการของคุณชมพู่เนี่ยเขาก็ใช้นะคะทุกคนแล้วแถมยังมีคุณซินดี้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ product ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ texture กันบ้างนะคะเชอรี่จะ swatch ครีมให้ดูที่หลังมือก่อนเนาะตอนปาดมาน้องเขาก็จะเป็นสีขาวประมาณนี้นะคะแล้วพอเราเริ่มเกลี่ยเนี่ยเขาก็จะเริ่มแตกตัวเป็นน้ำแล้วก็ซึมเข้าผิวนะคะ นี่เกลี่ยง่ายมาก หลังทาคือแบบผิว glow เลยนะคะทุกคนดีงามสุด ตามมาดูวิธีการใช้กันบ้างนะคะทุกคน ตัวนี้เชอรี่แนะนำให้ใช้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้น ตอนทาให้แต้มทั่ว 5 จุดทั้งใบหน้านะคะ แต่เดี๋ยวอันนี้จะมา close up ให้ดูกันก่อน นี่ดูงานผิวกันชัดๆเลยนะคะ ตอนทาน้องจะมีกลิ่นหอมคล้ายแป้งเด็กอ่อนๆ คือดีมาก ทาเสร็จแล้วเราก็จะเกลี่ยให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ ทุกคนใช้วิธีการนวดเบาๆ จะช่วยให้ครีมเนี่ยซึมลงผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ นี่ทาเสร็จแล้วก็คือผิวฉ่ำมาก เด้งไปอีก
กลับมาอัปเดตให้ดูกันนะคะ หลังจากที่เชอรี่ได้ลองใช้ PROMYS ไปประมาณเกือบ 2 สัปดาห์ค่ะทุกคน คือรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าดูสุขภาพดีดู glow นะคะ พวกรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยก็ดูกระชับขึ้นนะคะ ผิวดูอิ่มน้ำ แล้วก็ที่รู้สึกได้ชัดๆเลยคือเวลาแต่งหน้าเนี่ยเครื่องสำอางมันติดหน้าได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็แนะนำเลยสำหรับใครนะคะ ที่กำลังมองหาสกินแคร์ที่ช่วยพวกเรื่องริ้วรอย ช่วยให้ผิวเราเนี่ยดูเนียนกระชับนะคะ ก็ไปตามได้นะคะ น้องคนนี้ PROMYS นะคะ ควรค่าแก่การลองมากๆทุกคน อันนี้ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ เชอรี่แนะนำให้ใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการบำรุงผิวนะคะ ใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลย ไปตามค่ะ